สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แม่หมีเม้าท์มอยช่องที่จะมาชวนเมาเรื่องแม่ๆลูกๆนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 อาหารต้องห้ามคนท้องห้ามกินค่ะ 5 อาหารต้องห้ามนี้นะคะ บางทีมันอยากซะเหลือเกินค่ะในช่วงเวลาที่เราท้องนะคะ หรือว่าก่อนท้องเราชอบกินมากๆ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราท้องนะคะ ควรหลีกเลี่ยงเลยค่ะ เพราะจะเป็นอันตรายต่อลูกในท้องได้ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ อาหารหมักดองค่ะ ส่วนตัวนะคะชอบกินอาหารดองมากเลยค่ะ ตอนที่ก่อนท้องนะคะ แต่ตอนท้องงดเลิกเลยค่ะ อาหารหมักดองที่พูดถึงเนี่ยนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปูดองกุ้งดองนะคะ ผักดองผลไม้ดอง เพราะว่าในอาหารหมักดองนะคะ แน่นอนว่าเป็นอาหารที่ไม่ได้ปรุงสุกใหม่ๆแหละ แล้วก็เป็นอาหารที่ใช้เกลือในปริมาณมากเลยค่ะ ในการที่จะทำให้อาหารเนี่ย มีความเค็มขึ้นมาในการดองได้นะคะ ซึ่งอาหารที่มีความเค็มนั้นนะคะ มีโซเดียมสูงค่ะทำให้คุณแม่เนี่ยที่ตั้งครรภ์อยู่รับประทานเข้าไปแล้วเกิดอาการบวมน้ำค่ะ และอาการบวมน้ำนี้นะคะ จะทำให้คุณแม่มีการบวมที่มากขึ้น ซึ่งในคนท้องเนี่ยอาการบวมเจอได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติค่ะ ถ้าคุณแม่ยิ่งกินเค็มนะคะ ก็จะยิ่งมีความบวมขึ้น จะส่งผลต่อความดันของคุณแม่ได้ และเมื่อความดันของคุณแม่สูงขึ้นนะคะ ก็จะมีผลต่อความดันต่อลูกในท้องเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นอันตรายต่อลูกได้ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ หลีกเลี่ยงของดองค่ะในช่วงระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ เลือกรับประทานของที่สุกสะอาดผลไม้ที่สดๆนะคะ เลือกกินของที่สุกๆค่ะ ไม่ใช่ของดิบของดองค่ะ ข้อ 2 ค่ะ อาหารสุกๆดิบๆค่ะ อาหารสุกๆดิบๆนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าเป็นพวกซีฟู้ดหรือใดๆนะคะ ที่อาจจะชอบกินนิยมกินสดๆกันใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นปูดองกุ้งดองอย่างที่กล่าวไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกสเต็กด้วยค่ะ บางครั้งนะคะ ชอบทานสเต็ก medium rare medium นะคะ พวกนี้ควรทำให้ well done นิดนึงนะคะ ค่อนข้างสุกในช่วงที่ระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ รวมถึงการรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะคะ ช่วยลดการติดเชื้อแบคทีเรียของคุณแม่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทานของที่สุกๆดิบๆนะคะ ของที่ไม่ได้ปรุงสุกใหม่เนี่ยอาจจะทำให้คุณแม่มีอาการท้องเสียได้ค่ะ ซึ่งท้องเสียในผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยทำให้ร่างกายเราสูญเสียน้ำและเกลือแร่นะคะ แล้วก็ส่งผลต่อลูกเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าลูกอยู่ในครรภ์ของเรานะคะ แน่นอนว่าในมดลูกของเราในรกของเรานะคะ มีน้ำหล่อเลี้ยงลูกเป็นจำนวนมากค่ะ ถ้าเกิดคุณแม่สูญเสียน้ำและอ่อนเพลีย ก็จะส่งผลต่อสุขภาพของลูกในครรภ์ค่ะ 3 ค่ะ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนค่ะ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ ก็ได้แก่พวกชา กาแฟ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ซึ่งคาเฟอีนนั้นนะคะ เป็นสารที่มีอยู่ในเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะ ทำให้ร่างกายของเราตื่นตัวค่ะ สมองตื่นตัวนะคะ นอนหลับยาก ใจสั่นได้นะคะ ที่สำคัญมีผลต่อพัฒนาการทางสมองของลูกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณแม่ที่เคยรับประทานชากาแฟในช่วงก่อนตั้งครรภ์นะคะ ในระหว่างตั้งครรภ์ควรงดนะคะ ควรหลีกเลี่ยงเลยทานให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ และแน่นอนว่าอีกอย่างที่ต้องระวังค่ะในเครื่องดื่มเหล่านี้มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมอยู่มากค่ะ ซึ่งถ้าเกิดคุณแม่รับประทานเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะ มากๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเบาหวานในคนท้องค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะคะ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนค่ะ ข้อ 4 ค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ อันนี้นะคะคุณแม่สายปาร์ตี้ที่เคยดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างก่อนตั้งครรภ์นะคะ เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วนะคะ งดนะคะแอลกอฮอล์ค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีแอลกอฮอล์เนี่ยมีผลต่อร่างกายอย่างมากเลยนะคะ มีปัญหาต่อพัฒนาการการเจริญเติบโตของลูกและสมองของลูกอย่างแน่นอนค่ะ รวมถึงตัวคุณแม่เองด้วยนะคะทำให้คุณแม่มึนเมานะคะทำให้คุณแม่ปัสสาวะบ่อยทำให้คุณแม่มีภาวะในเรื่องของความดันผิดปกติได้เนี่ยตัวคุณแม่เองก็จะไม่แข็งแรงระหว่างที่ตั้งครรภ์ด้วยค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ยาสมุนไพรค่ะ บางครั้งเนี่ยนะคะเราก็จะเจอว่ามีบุคคลทั้งหลายนะคะ มาแนะนำยาสมุนไพรต้ม สมุนไพรลูกกลอนสมุนไพรเป็นน้ำดื่มให้เรานะคะ เพื่อบำรุงร่างกายบำรุงครรภ์ต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เองนะคะต้องบอกเลยว่าในทางการแพทย์เองนะคะ เราไม่สามารถที่จะตอบได้เลยว่าสมุนไพรตัวไหนปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยในคนท้องนะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลในเรื่องของการศึกษาวิจัยหรือการใช้จริงเนี่ยมันยังไม่มีมากเพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นเองเพื่อความปลอดภัยค่ะ ควรงดการรับประทานยาสมุนไพรทุกชนิดค่ะ สรุป 5 อาหารต้องห้ามคนท้องห้ามกินนะคะ ข้อ 1 อาหารหมักดอง อาหารสุกๆดิบๆ เครื่องดื่มคาเฟอีน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วก็ยาสมุนไพรค่ะ ฝากไว้นะคะ 5 สิ่งนี้นะคะ หลีกเลี่ยงและงดในช่วงที่ระหว่างตั้งครรภ์นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณแม่เองและก็ลูกในท้องค่ะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับช่องแม่หมีเม้าท์มอย เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราจะลงคลิปทุกวันเสาร์ค่ะ แล้วก็มาพบกันนะคะ ถ้าเกิดคุณแม่มีปัญหาเรื่องตัวคุณแม่ตั้งครรภ์เอง ลูกในท้องหรือว่าลูกน้อยของเรานะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย เราจะมาตอบทุกคำถามเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ